สวัสดีครับวันนี้ครับก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับกับทีเด็ด99ครับแล้วผมแอดมินลุงเบิร์กเช่นเคยครับโอเคครับเมื่อวานเนี่ยไม่ได้มาให้บอลเนาะเพราะฉะนั้นต้องย้อนกลับไปมะรืนเลยครับถ้าเป็นมะรืนเนี่ยก็มาสรุปผลบอลก่อนครับ สรุปแล้วครับบอกว่าจะให้เซลตาบิโก้ให้ลองนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดมันถูกเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำไมเหตุผลหนึ่งให้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ถูกครับไม่ต้องบอกเหตุผลกันเลยครับ <laughs> โอเคแต่ว่าโดยรวมนะครับวันนั้นครับนี่ให้ไปทั้งหมดนะครับ6ราคาครับ6ราคาเนี่ยเป็นอะไรบ้างครับ เป็นคู่นี้ครับกินก่อนเลยครับครึ่งแรกกินครึ่งครับสำหรับทางด้านของอิหร่านครับจบไปด้วยสกอร์2-0นะครับฮัมสตัดครับจบไปด้วยสกอร์1-1ครับคู่นี้เสียครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมฮัมสตัดถึงออกทรงนั้นนะครับเลวันเต้ครับเสมอ 2-2 ครับคู่นี้กินนะครับ ลองเซลตาบิโก้นะครับคู่นี้ก็เสียครับ แพ้ไป 2-0 ครับส่วนนาโปลีครับก็กินนะครับทั้งต่อครับแล้วก็สูงเนี่ยยกนะครับ ก็ถือว่ายิงกันเยอะเลยทีเดียวครับสำหรับนาโปลีนะครับสูงด้วยยกด้วยครับ โอเคครับวันนั้นเนี่ยรอพอมาดูนะครับก็จะเป็นเสีย2นะครับแล้วก็กิน3ครับ ก็ได้มาครึ่งหนึ่งครับแล้วก็เสีย2บินนะครับแล้วก็ยก1บินครับเพราะฉะนั้น ก็มีกำไรครับนิดๆหน่อยๆครับโอเคครับวันนี้ครับบอลเยอะครับวันนี้น่าจะสามารถทำกำไรกันได้ครับ โอเคครับก็วันนี้ครับเรามาวิเคราะห์กันเลยดีกว่าครับสำหรับอาร์เซนอลกับเลสเตอร์นะครับไปที่คู่แรกกันก่อนเลย จริงๆเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าอาร์เซนอลกับเลสเตอร์เนี่ย วันนี้เนี่ยราคาเนี่ยก็จริงๆหลายๆในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาครับเลสเตอร์เนี่ยก็มักจะเป็นทีมที่ต่ออาร์เซนอลด้วยนะครับ ในหลายครั้งครับอาร์เซนอลต่อเนี่ยอาร์เซนอลชนะเลยครับแล้วนัดที่แล้วเนี่ย นัดที่แล้วครับเลสเตอร์ต่อปอนะครับก็โดนอาร์เซนอลชนะ3-1นะครับ ส่วนก่อนหน้านั้นครับเลสเตอร์เนี่ยก็มีชนะอาร์เซนอลมาบ้างครับถ้าเกิดนับจาก head to head เนี่ยสถิติก็ค่อนข้างที่จะสูสีครับไม่ได้มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันมากขนาดนั้นครับ แต่ถ้าเกิดนับในช่วงหลังๆนะครับก็อาร์เซนอลก็ไม่สามารถชนะเลสเตอร์ได้นะครับถ้าเป็นในบ้านนะครับ โอเคครับและด้วยอันดับตารางคะแนนครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย เลสเตอร์เนี่ยอยู่ติดกับอาร์เซนอลเลยครับ ติดกันเลยครับมี14แต้มเท่ากันครับตอนนี้ชนะ4ครับ สกอร์เหมือนกันเป๊ะเลยครับ4ทีมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอเวอร์ตันเลสเตอร์แล้วก็อาร์เซนอลนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย เป็นการเจอกันก่อนด้วยครับสำหรับเลสเตอร์กับอาร์เซนอลครับถ้าเกิดใครชนะก็กระโดดขึ้นไปเลยครับโอเคมาดูฟอร์มกันหน่อยครับสำหรับเลสเตอร์ครับ เลสเตอร์ครับปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มผลงานในบ้านครับนัดแรกครับชนะวูล์ฟแฮมป์ตันมานัด2แพ้แมนซิตี้ 1-0 ครับ นัดต่อมาครับเจอเบอร์ลี่ครับเสมอ 2-2 แล้วก็เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชนะ4-2 นะครับซึ่งเกมในบ้านเนี่ยถ้าเกิดนับจริงๆเนี่ยก็แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวครับคือการแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับฟอร์มเกมในบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างใช้ได้ครับไม่ได้ดูแย่ครับแต่ว่าก็ไม่ได้ดีมากครับเจอเบอร์ลี่มันชนะไม่ได้เลยครับ เกมเยือนครับก็ มีแพ้หลุดแพ้เวสต์แฮมครับแล้วก็แพ้ไบรตันครับที่เป็นทีมที่มีผลงานดีในบ้านนะครับส่วนนอกนั้นครับเกมในบ้านเนี่ยจริงๆถามว่าดีขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้คดีขนาดนั้นครับ โอเคครับ ตัดกลับมาที่อาร์เซนอลครับอาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้ต้องบอกเลยว่าฟอร์มกำลังร้อนแรงครับ อย่างที่บอกครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยแพ้ให้กับ2ทีมครับ3ทีมครับคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแพ้กับเชลซีครับแล้วก็แพ้กับเบรนท์ฟอร์ดครับส่วนนอกนั้นเนี่ยอาร์เซนอลครับชนะมาแบบรัวๆครับเสมอกับไบรตันในชนิดที่ว่าเกือบสู้ไม่ได้ครับเจอกับคริสตัลพาเลซครับ 2-2 ครับ เอาจริงครับถ้าเกิดนับแล้วเนี่ยอาร์เซนอลเกมนอกบ้านนะครับเท่าที่ดูมาเนี่ยแต่ละเกมครับเจอเบอร์ลี่เนี่ยก็อาการล่อแร่นะครับเจอแมนซิตี้แพ้ครับเจอเวสต์บอมเนี่ยทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเจอเบรนท์ฟอร์ดก็แพ้ครับคือเอาง่ายๆปีนี้เกมนอกบ้านของอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้ดูดีมากเลยนะครับเพราะเกมที่เจอกับไบรตันครับที่เสมอ 0-0 เนี่ยอาร์เซนอลก็เกือบแพ้มาด้วยครับส่วนวันนี้ครับเป็นการเล่นในบ้านของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับแต่จริงๆเนี่ยโดยส่วนตัวนะครับผมมองว่า เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยจริงๆฟอร์มก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับไม่ได้ดีเลยครับไม่ได้ดีมากมายอะไรครับทำให้ผมก็ไม่ได้เชียร์ไปที่เลสเตอร์สักเท่าไหร่นะครับ อ่ะมาดูราคากันหน่อยครับวันนี้มีราคาเสมอครับซึ่งถ้าเกิดให้พูดกันตามตรงเลยครับ2ทีมนี้เนี่ยก็ ผมมองว่าสูสีนะ ผมมองว่าค่อนข้างสูสีเลยครับสำหรับคู่นี้ครับแต่ถ้าเกิดจะให้เลือกนะครับ ให้ไปฝั่งไหนสักฝั่งหนึ่งนะครับคืออาร์เซนอลครับผมคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะยังดูดีกว่าครับถ้าเริ่มเปรียบเทียบกันแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ก็ทีมเนี่ยกำลังดูดีครับแล้วก็จูนกันค่อนข้างติดครับพอจูนกันติดแล้วครับ อะไรเล่นที่เล่นมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างดูดีขึ้นมาเรื่อยๆครับส่วนทางด้านเลสเตอร์ครับเนี่ยถ้าเกิดนับรวมทุกรายการนะครับพวกเขาเนี่ยเพิ่งตกรอบมาเลยครับใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดครับเลสเตอร์น่าจะแพ้ไบรตันหรือเปล่าว่าไม่แน่ใจครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวกันก่อนดีกว่าเราเริ่มดูตัวกันก่อนดีกว่าเผื่อมีใครเจ็บมีใครอะไรเดี๋ยวพลาดครับ แล้วก็เป็นคู่ไหวด้วยครับ ตัวเจ็บเนี่ยก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับส่วนทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ย ก็มีแค่การอิกชาก้าครับที่น่าจะลงไม่ได้ครับส่วนนอกนั้นเนี่ยก็ลงได้เต็มสูบครับ แล้วก็ผมเห็นการเล่นของอาร์เซนอลเนี่ยในช่วงหลังครับในการปรับเปลี่ยนเอาลากาเซตไปยืนกับบูบาเมยองเนี่ยก็ทำผลงานกันได้ค่อนข้างดีนะครับถึงแม้ว่าจะ ในบางนัดครับอาจจะโชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกก็ตามครับส่วนตัวครับผมขอให้เชียร์ไปทางด้านอาร์เซนอลดีกว่าครับผมเชื่อว่าทีมที่กำลังเครื่องติดครับยังชนะมาได้รัวๆอย่างนี้ครับน่าจะมี ฟอร์มที่ค่อนข้างดีกว่านะครับจริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยผมอาจจะคิดว่าคู่นี้เนี่ยอาจจะจบเสมอไปเลยก็ได้ครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับผมก็เลยอยากให้ลองราคาปอครับน่าจะได้กินครับสักหูหนึ่งครับผมคิดว่านะ คิดว่าน่าจะได้กินสักหูหนึ่งครับก็ ถึงแม้ว่าเลสเตอร์จะเล่นในบ้านครับแต่เกมในบ้านเลสเตอร์ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับเพราะฉะนั้นให้ไปที่ รองปออาร์เซนอลนะครับโอเคครับ ไปกันต่อคู่ที่2ครับ ลิเวอร์พูลครับเกมในบ้านเจอกับไบรตันครับถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลครับฟอร์มจะดีแค่ไหนครับแต่การเจอไบรตันเนี่ยบอกเลยว่าก็เป็นงานที่ค่อนข้างหินอยู่ในระดับหนึ่งครับ3เกมล่าสุดครับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่สามารถกิน rate ได้เลยนะครับต้องย้อนกลับไปนู่นเลยปี 2018 ครับแล้วก็ปี 2012 เลยนะครับที่สามารถชนะ ไบรตันได้ถึง2ลูกนะครับแต่ฟอร์มตอนนี้ของลิเวอร์พูลครับต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยกำลังโหดอยู่เลยโหดเลยจัดๆเลยถ้าเกิดไม่ตัดเกมนอกนะครับเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถยิงถล่มคู่แข่งได้โคตรบ่อยครับเจอวัตฟอร์ด 5-0 ครับเจอแมนยู 5-0 ครับเสมอแมนซีครับเสมอเบรนท์ฟอร์ดครับชนะคริสตัลพาเลซ3ครับชนะลีด3ครับชนะเบอร์ลี่2ครับแล้วก็ชนะนอริช3นะครับก็ยิงได้เรื่อยๆเลยครับส่วนทางด้านไบรตันครับก็ นัดเดียวครับที่จริง2นัดเลยดีกว่าเจอเอเวอร์ตันครับก็โดน 2-0 ครับแล้วก็เจอแมนซิตี้ครับก็โดน 2-0 ครับนอกนั้นเนี่ยก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับเจออาร์เซนอลครับ แต่ว่าไบรตันเนี่ยถ้าเกิดให้พูดกันตามตรงนะครับเกมนี้เป็นเกมนอกบ้านครับไบรตันอาจจะเล่นได้ไม่ดีเท่าในบ้านครับจริงๆผมคิดว่าเกมในบ้านเนี่ยไบรตันเนี่ยอาจจะยันอยู่นะครับแต่เกมนอกบ้านเนี่ยจริงๆถ้าเกิดนับดูจากสถิตินะครับก็ ชนะเบอร์ลี่ 2-1 ครับเบรนท์ฟอร์ดครับชนะมาด้วยครับชนะเสมอคริสตัลพาเลซครับแล้วก็เสมอนอริชซิตี้ครับ ส่วนเกมในบ้านเนี่ยก็ล่าสุดเลยนะครับที่เพิ่งโดนแมนซิตี้ถล่มมานะครับแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เป็นบอลถ้วยครับเจอกับเลสเตอร์นะครับ วันนี้เนี่ยครับเท่าที่ดูครับก็ลิเวอร์พูลครับจริงๆก็ค่อนข้างที่จะดูดีกว่าครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มองที่ชนะนะครับอาจจะมองที่การถล่มไปเลยครับ มองที่การถล่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราต้องดูนะครับว่าไบรตันเนี่ยอาจจะยันอยู่หรือเปล่าครับแต่โดยส่วนตัวครับ ถ้านับจาก head to head นะครับตอนนี้เนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่าโค้ชโค้ชของไบรตันเนี่ยตอนนี้ถูกยกย่องกันมากครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยก็ออกมาให้คำชื่นชมนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทีมที่ คิดโค้ชที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็นโค้ชไบรตันนะครับที่ตอนนี้นะครับณตอนนี้นะครับจากตัวที่พวกเขามีไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็ใช้สอยอย่างประหยัดครับแต่ว่าไบรตันเนี่ยเป็นทีมที่ผลงานเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยครับเพราะฉะนั้นครับส่วนตัวครับยิ่ง head to head ของลิเวอร์พูลนะครับ ถึงแม้ว่าปีจริงๆปีก่อนๆลิเวอร์พูลก็ดูโหดนะครับไม่ใช่ไม่โหดครับแต่ว่าก็ไม่สามารถชนะ ไบรตันเนี่ยแบบขาดได้เลยครับเนี่ยถ้าเกิดนับแล้วนู่นต้องย้อนไปนู่นเลยนะครับปี 2018 ครับที่ถล่ม 4-0 ครับแล้วก็ด้วยหลักเกณฑ์ครับลิเวอร์พูลเนี่ยถึงแม้ว่าจะยิงคู่แข่งในขาได้ขาดก็จริงครับในซีซั่นนี้นะครับแต่ว่าส่วนตัวครับก็มีบางนัดครับที่ มันไม่บางนัดนะครับถ้าเกิดแม่งยิง 3-0 หมดเลยแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าไบรตันเนี่ยเป็นทีมที่อยู่ในเกรดระดับที่ดีขึ้นมาอีกเกรดหนึ่งนะครับไม่ใช่พวกทีมอย่างนอริชครับไม่ใช่ทีมอย่างคริสตัลพาเลซครับคือเมื่อไหร่ที่ไบรตันเนี่ยมันเริ่มโดนยิงแบบเยอะแล้วนะครับไบรตันเนี่ย มันจะเริ่มเล่นแบบรัดกุมมากขึ้นครับถ้าเกิดเทียบกับหลายๆทีมนะครับที่โดนลิเวอร์พูลเล่นเนี่ยแล้วไหลโจ๊กเลยนะครับ ไหลโจ๊กเลยครับแล้วโดนไปถึง 3-0 5-0 อย่างนี้ครับผมเชื่อว่าไบรตันครับ น่าจะเป็นทีมหนึ่งครับที่สามารถยันเลทลิเวอร์พูลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับผมอยากให้ไปที่รองไบรตัน2ลูกนะครับโอเคครับ ไปกันต่อครับแมนซิตี้ครับ กับคริสตัลพาเลซครับ แมนซิตี้ครับต้องบอกว่าการเจอกับคริสตัลพาเลซเนี่ยจริงๆก็แมนซิตี้เนี่ยก็ทำผลงานได้ดีตลอดนะครับกับการเจอคริสตัลพาเลซครับก็ถือว่าถล่มคริสตัลพาเลซได้บ่อยเลยทีเดียวครับ นี่ครับชนะ 2-0 ครับชนะ 4-0 ครับเสมอ 2-2 ครับแล้วก็ชนะ 2-0 ครับถ้าเกิดให้นับนะครับในช่วง 5 นัดหลังสุดเนี่ยแมนซิตี้สามารถยิง 2 ลูกได้ถึง 4 นัดเลยนะครับก็ถือว่าผลงานเนี่ยดูดีมากๆครับแต่ว่าในยุคนี้นะครับเป็นยุคของ พาทริกวีร่าครับตอนนี้ก็มีโดนทางด้านลิเวอร์พูลครับ 3-0 ไป 1 นัดนะครับแล้วก็โดนเชลซีครับถ้าจำไม่ผิดครับแล้วผมจะบอกเลยครับว่าเกมนอกบ้านของคริสตัลพาเลซครับถึงแม้ว่าจะเล่นดีนะครับแต่เวลาเจอทีมใหญ่ทีไรครับคริสตัลพาเลซครับ มักเป็นทีมที่ เล่นแบบไม่บุกเลยครับไม่บุกในที่นี้คือแบบ เอาง่ายๆนะที่เจอกับเชลซีครับโดนบุกแบบอยู่ฝั่งเดียวเลยครับฝั่งแบบพับหน้ากระดานเลยครับตอนเจอลิเวอร์พูลครับก็จริงๆก็มีหือมีอือบ้างนะครับแต่ว่าไอ้นัดที่เจอเชลซีเนี่ยมันคือภาพที่แบบโดนบุกยับอยู่ฝั่งเดียวเลยครับแล้วก็ไม่สู้เลยครับ คือ รอโดนอย่างเดียวครับผมใช้คำว่าเล่นรอโดนเลยแล้วยิ่งวันนี้นะครับต้องมาเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เพิ่งตกรอบมาครับผมเชื่อว่าแมนซิตี้ครับ พอ ตกรอบไปแล้วนะครับอาจจะกลับมาเน้นนะครับในบอลพรีเมียร์ลีกมากขึ้นกว่าเดิมครับทำให้วันนี้ครับ ภาพที่ผมเห็นครับกับการเจอเชลซีครับในเกมนอกบ้านคริสตัลพาเลซเนี่ยผมมองว่าการเจอกับแมนซิตี้เนี่ยแมนซิตี้นะครับเป็นทีมหนึ่งทีมนะครับที่พอยิงได้นะครับอาจจะยังไม่หยุดยิงครับแม่งจะไปเรื่อยๆครับยิงต่อเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับ ผมอยากให้ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อ2ลูกนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ โอเคครับไปกันต่อครับคู่เบอร์ลี่ข้ามมันไปครับจริงๆเนี่ยมันราคาเสมอด้วยนะและเบอร์ลี่เนี่ยฟอร์มอย่างกากเลยครับแล้วก็เจอกับเบนฟอร์ดนะครับซึ่งเบนฟอร์ดเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันครับว่าเบนฟอร์ดเนี่ยฟอร์มกำลังดีเลยครับดีมากๆเลย แล้วคราวนี้ทำไมถึงมาราคาเสมอเลยครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับผมว่าคู่นี้แปลกๆครับราคาน่าจะมีงานครับน่าจะมีงานแบบจัดๆเลยครับไม่น่าอยู่ทางด้านเบอร์ลี่ครับและโดยส่วนตัวนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดคนเล่นนะครับไม่ว่าใครครับผมก็คิดว่าน่าจะเล่นเบนฟอร์ดนะครับไม่มีหน้ามีใครเล่นเบอร์ลี่นะครับ โดยส่วนตัวนะครับเดี๋ยวผมขอดูสักนิดหนึ่งว่าจริงหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันครับว่าคนจะเล่นอะไรมากกว่ากันครับ ไม่บอกครับตอนนี้อาจจะยังไม่มีราคาครับที่คนเล่นมา โอเคครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่า ไม่น่ามีราคาเสมอครับด้วยปกติแล้วครับคู่เบรนท์ฟอร์ดกับเบิร์นลี่ครับแล้วจริงๆเนี่ยจะเป็นทางด้านเบิร์นลี่ต่อด้วยนะเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยผมคิดว่างานเลยครับงานจัดๆเลยครับคู่นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของเบิร์นลี่นะครับโอเคครับก็ไปกันที่เบิร์นลี่นะครับสำหรับคู่นี้ครับไปกันต่อครับที่คู่บิ๊กแมตช์ครับระหว่างสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เอาครับถ้าเกิดมานับดู head to head นะครับการเจอกันครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็ปีก่อนครับก็สลับกันไปครับสลับกันแพ้ก็สลับกันชนะครับก็เป็น 3-1 กับ 6-1 นะครับแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับการเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยก็ทำผลงานออกมาได้ดีตลอดนะครับในหลายๆเกมครับก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังคงดูดีกว่าสเปอร์นะครับ และยิ่งสเปอร์ครับผมบอกเลยว่าในสเปอร์ในยุคนี้เนี่ยตัวผมเองครับผมไม่ค่อยที่จะชอบสักเท่าไหร่ครับสำหรับสเปอร์ชุดนี้เนี่ยผมไม่ได้ดูว่าสเปอร์เนี่ยเก่งขนาดนั้นเลยครับ เพราะว่าการทำทีมของนูโน่เนี่ยจริงๆก็พอเข้ามาแรกๆก็เหมือนจะดูดีนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วครับผมคิดว่าการเล่นของนูโน่เนี่ยมันเล่นแบบไอ้นี่มากไปหน่อยครับเล่นแบบ กลัวมากไปหน่อยครับเพราะว่าอาจจะเคยคุมวูฟแฮมตันมาที่เป็นทีมเล็กนะครับทำให้พอมาเล่นเนี่ยก็กลับพอเจอทีมใหญ่เนี่ยก็บางทีก็เริ่มกลัวไปหน่อยครับไปเล่นเกมสวนกลับครับทั้งที่สเปอร์เนี่ยมันก็ควรเล่นบุกได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับจริงๆเนี่ยแมนยูนะครับก็มีเรื่องของโอเลกุนาโซชานะครับ ที่อาจจะมีแววที่จะโดนปลดครับยิ่งเขาให้โอกาสในนัดนี้ก่อนครับเพราะฉะนั้นครับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่านัดนี้เนี่ยโอเลกุน่าโซชานะครับจะทำทุกวิถีทางครับเพื่อให้ตัวเองได้อยู่ต่อนะครับถ้าเกิด คิดกันตามจริงแล้วครับผมคิดว่าลอง แมนยูครับถ้าเกิดเปิดราคาเนี่ยตอนนี้เว็บมันยังไม่ขึ้นครับไม่รู้เป็นไรครับเป็นคู่แมนยูคู่เดียวด้วยโอเคผมให้ลองผมให้ราคา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่จริงผมคิดว่าน่าจะมีราคาเสมอนะ ถ้าเดาไม่ผิดครับน่าจะมีราคาเสมอครับแต่ผมขอ refresh หน่อยอีกที เลื่อนลงมาดูหน่อยครับ เอาวะ อ้าวไปไหนวะ อันนี้พรีเมียร์ลีกหายไปเลย นี่ครับราคาเสมอครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับคู่นี้ครับ โอเคครับไปกันต่อครับก็โอ้โหวันนี้ครับ มีหลายตัวเลย อ่ะ ผมขอกระโดดคู่อื่นๆครับแล้วลงไปที่คู่ด้านล่างเลยครับ RB Leipzig ครับ RB Leipzig ครับกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าสถิติการเจอกันของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับกับ RB Leipzig เนี่ย อาร์บีไลป์ซิกครับไม่เคยชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในบ้านได้เลยครับแม้แต่นัดเดียวครับถึงแม้ว่าทุกๆปีเนี่ยจะเป็นปีที่ต่อก็ตามครับ ไม่มีสักปีหนึ่งเลยครับที่ RB ไลป์ซิกจะสามารถชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้ครับซึ่งปีนี้ครับ ถ้าถามแล้วเนี่ยไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาก็ยังไม่แพ้ใครนะครับก็ มีเสมอเอาส์บวกครับสตุตการ์ดครับชนะโอลิมเปียกอสครับแพ้ทาเบอร์ลินครับอ๋อมีแพ้นัดหนึ่งครับกับแพ้ทาเบอร์ลินครับเสมอโคโลนครับ เสมอหมดเลยครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับจริงๆโดยรวมนะครับผมกับคิดว่าปีนี้เนี่ยไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย เล่นได้โคตรจะไม่ดีเลยครับไม่ดีแบบไม่ดีจัดๆเลยครับถึงแม้ว่าจะชนะบาเยิร์นมิวนิกได้ก็ตามนะครับแต่โดยรวมครับ เสมอค่อนข้างเยอะไปหน่อยครับสำหรับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับซึ่งวันนี้ครับ อาร์บีไลป์ซิกเนี่ย ต้องบอกเลยนะครับว่า นอกบ้านครับอาร์บีไลป์ซิกแม่งก็แทบไม่ชนะใครเหมือนกันครับไม่รู้ทำไมครับเนี่ยครับดูครับเปิดมาเนี่ยตอนนี้ครับ1 2 3 4 5 6ครับล่อไป6นัดแล้วครับ7นัดแล้วครับ โอ้มันยังไม่ชนะใครเลยครับอาร์บีไลป์ซิกครับถ้าเกิดไม่นับบอลถ้วยนะครับที่ชนะซานเฮาเซนที่เป็นทีมอ่อนกว่าแบบเยอะมากๆเลยนะครับแต่โดยรวมครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงชนะไม่ได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยคืออาร์บีไลป์ซิกเนี่ย มันเล่นบุกทุกเกมนะครับเล่นบุกและเล่นดีกว่าเขาในทุกๆเกมเลยครับแต่ไม่รู้ทำไมครับมันชนะไม่ได้ครับแต่ผมเชื่อเลยครับว่าวันนี้ครับมันเป็นการกลับไปเยือนอีกหนึ่งครั้งครับของอังเดซิวาครับที่เพิ่งซื้อมาจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับซึ่งเป็นนักเตะที่ฟอร์มดีมากๆครับและ อาร์บีไลป์ซิกเนี่ยขอเซ้งต่อครับไปซื้อไปเป็นหน้าเป้าครับ ให้กับอาร์บีไลป์ซิกนะครับซึ่งมาจากแฟรงก์เฟิร์ตผมคิดว่าวันนี้ครับ การเล่นของอังเดซิวาเนี่ยอาจจะเป็นตัว key man สำคัญครับในการกลับไปเล่นในบ้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมีดราม่าครับแล้วก็สามารถชนะทางด้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปได้นะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับ อาจด้วยสถิติ head to head ครับถึงแม้ว่าจะแย่แค่ไหนครับแต่ส่วนตัวครับผมก็ยังอยากให้ไป RB ไลป์ซิกอยู่ดีครับ ขอให้ไปที่ RB ไลป์ซิกนะครับโอเคครับ ไปกันต่อครับ ต่อยูเว่สุดแกร่งอีกแล้วครับยูเว่เอาอีกแล้วครับ โอ้ my god เอาครับไปกันต่อครับไปกันที่คู่ยูเว่ครับมาดูกันหน่อยครับ ยูเวนตุสครับ ฟอร์มเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ายูเวนตุสเนี่ยช่วงหลังเนี่ยฟอร์มโคตรกากเลยครับ ไม่ได้ฟอร์มช่วงหลังครับโคตรกากมีแค่ฟอร์มนัดที่แล้วครับที่เราเล่นไปแล้วแม่งเสือกกากครับ ถ้าเกิดเอาจริงๆครับ ปีนี้ครับเวโรนาครับเล่นในบ้านได้โคตรโคตรจะดีครับดีแบบดีมากๆครับสามารถยิงได้ทุกเกมครับ นี่ครับชนะ AS โรม่าครับโดน AC มิลานเนี่ยก็จบที่ 3-1 ครับซัสซูโอโลนะครับก็ 3-2 นะครับแล้วก็ลาซิโอเนี่ยโดนเวโรนาแบบเละๆเลยนะครับไปต่อแบบแปลกๆครับโดนทางด้านเวโรนาเล่นซะ แล้วก็ยูเว่นะครับนัดหน้าล่าสุดเนี่ยก็คือโดนทางด้านของซัสซูโอโลนะครับแพ้ไปนะครับซึ่งวันนี้ครับส่วนตัวเนี่ยผมมีราคาในใจไว้แล้วครับว่าคู่นี้น่าจะเล่นอะไรครับสำหรับ ยูเวนตุสนะครับ สิ่งที่น่าเล่นครับสำหรับคู่นี้ครับจริงๆผมมองว่ายูเวนตุสนะครับก็ ตอนนี้ครับฟอร์มกำลังดีดีครับแล้วก็ยิงประตูได้ในช่วงหนึ่งนะครับยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องเลยครับแต่ส่วนตัวครับสิ่งที่ผมคิด สิ่งที่น่าเล่นจริงๆนะครับสำหรับคู่นี้ครับมันคือสกอร์สูงครับอย่างที่ทราบกันครับว่าเวโรนาเนี่ยเมื่อไหร่ที่เจอทีมใหญ่นะครับปีนี้เนี่ยเล่นได้โคตรดีครับดีแบบดีมากๆครับดีแบบดีจัดๆครับเนี่ยถ้าเกิดนับเนี่ยแต่ละทีมเนี่ยคือทีมใหญ่หมดเลยนะครับลาซิโอนะครับโรม่าครับอินเตอร์มิลานครับซาซูโอโลเนี่ย ทีมใหญ่หมดเลยครับ นี่ครับทางด้านเวโรนาสามารถยิงไล่มาได้ตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เนี่ยผมกลับมองว่าเวโรนาเนี่ยบางทีอาจจะดูดีกว่าด้วยนะครับในบ้านครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมอยากให้เล่นสูง 2.5 นะครับสำหรับคู่ยูเวนตุสนะครับ โอเคครับไหนมาดูกันหน่อยครับมีคู่ไหนกันที่น่าสนใจอีกครับอาตาลันตากับลาซิโอครับการเจอกัน5นัด6นัดหลังสุดครับยิง5ลูกขึ้นไปทั้งนั้นเลยครับ4ลูกครับ3 3 5ลูกครับ4-1ครับ3-2ครับ3-3ครับ2-0ครับ4-3-1ครับโอ้โห ยิงกันแบบเละเทะจริงครับสำหรับคู่นี้ครับด้านในช่วงหลังนะครับถ้านับอาตาลันตาเนี่ยก็ยิงได้โคตรเยอะเลยครับ ยิงขึ้น4ตลอดเลยครับส่วนทางด้านของลาซิโอนะครับก็มีแผ่วไป2นัดนะครับแล้วนัดล่าสุดก็แผ่วด้วยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือลาซิโอเนี่ยเป็นทีมที่ออกสูงโคตรบ่อยเลยครับถ้าเกิดมาต่ำนัดหนึ่งครับอีกนัดต่อไปแม่งมาสูงเลยครับคู่นี้เนี่ยแล้วจริงๆเป็นการเจอกันระหว่างอาตาลันตากับลาซิโอด้วยครับผมเชื่อว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะสู้กันได้มันครับ เพราะฉะนั้นครับคู่นี้อีกเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ผมอยากให้สูง3ลูกนะครับให้กดสูงไปเลยครับสำหรับคู่นี้ครับ โอเคครับงั้นก็ ตอนนี้เนี่ยเราก็ปล่อยกันไว้ก่อนครับ โอเคครับบอลเนี่ยวันนี้ก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วเนาะถ้าเกิดมีอีกคู่หนึ่งก็คือเป็นคู่ระหว่าง ลาลิก้าสเปนนะครับ ลาลิก้าสเปนเนี่ยอย่างที่ทราบกันครับว่าเซบีย่าเนี่ยเป็นขาประจำอยู่แล้วครับ กับการเล่นของเรานะครับแล้ว เซบีย่าเนี่ยคือสถิติการเจอโอซาซูน่าเนี่ยยิ่งเป็นเกมในบ้านนะครับเซบีย่าสามารถชนะได้เกือบโหโคตรเยอะครับดูดิครับ เยอะมากๆครับแล้วโอซาซูน่านะครับ มันผนวกกันครับคือเซบีย่าเนี่ยปีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีนะครับนอกบ้านเนี่ยเห็นป่าว่าเสมอบ่อยมากครับแต่ว่าเกมในบ้านของเซบีย่าครับผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่เชื่อถือได้ครับสำหรับเซบีย่าครับเพราะฉะนั้นครับการเจอกับโอซาซูน่าเนี่ยจริงๆโอซาซูน่าก็เล่นได้ค่อนข้างดีครับในปีนี้ครับถึงแม้ว่า โอ้ดีมากๆเลยครับไม่ใช่ดีธรรมดาละมันดีมากๆเลยครับ ส่วนตัวครับผมคิดว่าเกมในบ้านเนี่ยทางด้านของเซบีย่านะครับดูดุดันกว่าเรอัลมาดริดด้วยซ้ำนะครับสำหรับส่วนตัวของผมนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับผมอยากให้ ไปที่ อะไรอ่ะไปที่เซบีย่าครับเดี๋ยวขอดูราคาก่อนโอ้โห ต้องไปหลุม1ลูกครับไปราคา 0.75 ไม่ได้ครับน้ำน้อยไปครับส่วนตัวครับ เนี่ยจริงครับเปิดมาดูได้นะครับ อันนี้เยอะเลยครับสำหรับเว็บนี้ครับ มีบอลให้ดูสดด้วยนะครับpresent กันหน่อยครับโอเค ฝากไว้ด้วยครับกับเว็บนี้ครับแล้วก็ใครสนใจนะครับอยากเข้ากลุ่มนะครับก็สามารถตามกันเข้ามาได้ครับ ทีเด็ด99ครับก็สามารถเข้ากันมาได้ครับใครที่สนใจนะครับอยากเป็นเข้าไปอยู่ในกลุ่ม VIP นะครับก็เข้ามาได้ครับเมื่อวานไม่ได้ให้บอลนะครับก็เลยไม่มีสถิติอะไรออกมาให้ดูเลยแม้แต่น้อยครับ ก็ เอาครับวันนี้ครับบอลเยอะครับก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันวันนี้ก็ได้ครับ ไหนกันนะ เดี๋ยวผมขอเอามาจดกันหน่อยครับว่าวันนี้เราจะให้อะไรกันบ้างครับ วันนี้เนี่ยจริงบอลก็เยอะพอสมควรครับแต่คู่ที่น่าเล่นเนี่ย บาร์เซโลนาครับต่อแพงแล้วครับแต่ว่าวันนี้เปลี่ยนโค้ชด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับก็เฮ้ย มันข้ามคู่นี้ไปได้ยังไงครับให้ตายเถอะ เชลซีกับนิวคาสเซิลครับ มาดูกันหน่อยครับ สถิติครับไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรก็ตามครับแต่ว่าเชลซีครับเวลาไปเจอนิวคาสเซิลทีไรครับไม่ค่อยดีครับผลงานไม่ค่อยดีครับมันเป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วด้วยครับ อันนี้คือเรื่องจริงเลยครับดูครับเชลซีครับแต่นัดล่าสุดเนี่ยพี่แกเอาแบบจัดๆเลยครับแกเล่นล่อถล่มครับ ไป7-0เลยซึ่งเราให้ลองนอริชไปด้วยนะทำให้วันนั้นครับเละเป็นขี้เลยครับสำหรับเราครับ แล้วก็เกมนอกบ้านครับของเชลซีปีนี้เนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับเสมอลิเวอร์พูลครับนอกจากนั้นเนี่ยชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 นะครับ ส่วนตัวครับวันนี้ครับก็อย่างที่ทราบกันครับว่าคือ นิวคาสเซิลเนี่ยช่วงนี้นะครับจะต้องเล่นเอาใจทางเจ้านายใหม่ครับบอสครับเรียกว่าเจ้าของสโมสรใหม่ครับต้องเล่นให้ดีที่สุดครับนัดที่แล้วครับโดนคริสตัลพาเลซนำก่อนด้วยครับแพ้ท็อตแนมสเปอร์เนี่ยก็แพ้แค่3-2นะครับเจอวูฟแฮมตันเนี่ยก็ แพ้นะครับแพ้แบบเฉียดฉิวตลอดครับมีนัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่โดนแบบขาดๆเลยซึ่งปีนี้เนี่ยนิวคาสเซิลนะครับถามว่าเล่นดีไหมก็เล่นไม่ค่อยดีครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเริ่มจะเล่นดีแล้วครับเพราะว่ามีเจ้าของสโมสรเข้ามาใหม่ครับ ส่วนตัวครับจริงๆเชลซีเนี่ยฟอร์มก็กำลังดีนะครับแต่ว่าด้วยราคาเนี่ยจริงๆเนี่ย ขึ้นอะไรวะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวผมขอดูราคาแป๊บหนึ่งนะครับ ราคาไปไหนแล้ววะ ราคาเนี่ยต่อ 1.25 นะครับมีก็มี 1.5 ด้วยผมเชื่อว่าแป๊บเดียวเนี่ยเล่นแค่แป๊บเดียวเลยราคาจะเหลือลงไป1ครับ ก็วันนี้ครับผมเชื่อว่าจริงๆเนี่ยนิวคาสเซิลครับน่าจะเล่นได้ค่อนข้างสู้ครับจริงๆสูงก็น่าเล่นนะครับแต่ว่าส่วนตัวครับผมอยากให้ลองนิวคาสเซิลมากกว่าครับเพราะผมคิดว่าบอลที่วิ่งแบบ วิ่งสู้ฟัดเนี่ยยังไงครับแม่งก็ทำผลงานได้ดีครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมอยากให้ไปที่รองนิวคาสเซิลนะครับโอเควันนี้เรามาลองลุ้นเรามานี่กันเลยดีกว่าว่าวันนี้ครับเราจะให้อะไรกันบ้างครับ คู่แรกครับอาร์เซนอลครับผมอยากให้อยู่ใน list ของผมครับว่า มันจะไม่ตายครับ ผมคิดว่าอาร์เซนอลครับวันนี้น่าจะสู้เลสเตอร์ได้ในระดับหนึ่งเลยครับแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่แพ้นะครับใช่ป่าวะมันเป็นราคารองหรือเปล่า ขอดูก่อนลองนะครับลองให้ลองครับ เพราะผมคิดว่าอาจจะจบด้วยสกอร์1-0ได้ครับ ไบรตันครับจริงๆไบรตันเนี่ยถามว่าเสี่ยงไหม ก็พอตัวครับจริงๆไบรตันก็ฟอร์มดีครับแต่ผมคิดว่าน่าจะยันลิเวอร์พูลอยู่ครับไม่น่าโดน 1-3 ครับ คือทีมอื่นเนี่ยมันโดน3มันบ่อยก็จริงนะครับแต่ว่าผมอยากให้ ผมคิดว่าไบรตันเนี่ยวันนี้น่าจะยันอยู่ครับ แมนซิตี้อีกแล้วครับ <laughs> ใช่ครับว่าอีกแล้วครับนาทีแล้วก็ให้มันครับในบอลถ้วยครับสุดท้ายโดนจนได้ครับ เบอร์ลี่ครับวันนี้ผมขอให้มันเข้าไปอยู่ใน list รายชื่อของตัวที่น่าเล่นด้วยนะครับ ราคาเสมอครับ จริงๆเนี่ยผมคิดว่าเบอร์ลี่เนี่ยวันนี้น่าจะกินด้วยนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ให้ทั้งลีกเลยครับสำหรับพรีเมียร์ลีกครับ คู่นี้เนี่ยโอ้โหอาร์บีเดียมิลฟิลทำไมไมล์มันต่อน้อยมากเลยครับ อาร์บีไรซิกครับไม่รู้ทำไมครับแต่ผมให้มันทีไรผมไม่เคยได้กินเลยครับแต่ผมก็ยังตามให้มันทุกนัดนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยกินครับไม่รู้ทำไมครับ อ้าว แต่ยังไงวันนี้ครับผมคิดว่าอังเดซิวาครับน่าจะเอาเรื่องอยู่ครับเพราะฉะนั้นครับ ผมอยากให้เข้าอยู่ใน list ครับแล้วก็2คู่ครับยูเวนตุสครับ ไม่ให้ต่อรองนะครับคู่นี้ครับ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะโดนครับ เดี๋ยวจะโดนเข้าให้ครับลาซิโอครับ สูงครับ จริงๆผมว่า2ตัวนี้นะครับ โคตรน่าเล่นทั้งคู่เลยครับทั้งสูงลาซิโอแล้วก็สูงยูเว่เนี่ย คิดว่าน่าจะมาทั้งคู่เลยครับ เซบีย่าครับ ถึงแม้ว่าโอซาซูน่าฟอร์มจะดีขนาดนั้นครับแต่ผมก็ยังขอดื้อครับ ไปที่เซบีย่าต่อ1ครับโอเคครับก็ สรุปออกมาได้เท่านี้ครับ ก็บางคู่ครับไม่ต้องไปต่อไปสู่นะครับให้ที่ลองกับไอ้นี่เลย โอเคครับก็เหมือนเดิมครับหากใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทีเด็ด99ด้วยนะครับก็ มีอะไรก็เตือนกันมาได้ครับหากใครไม่ชอบสิ่งไหนครับก็สามารถพิมพ์บอกกันได้ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็ใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็สามารถทักมาที่เพจได้ครับมีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดวันไหนนะครับที่ไม่ได้ให้บอลนะครับบางทีผมอาจจะเปลี่ยนนะครับไปให้บอลทางหน้าเพจแทนนะครับก็สามารถกดติดตามเพจกันได้ด้วยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างครับโอเคครับ ส่วนวันนี้ครับผมแอดมินลุงเบิร์กครับแล้วก็ทีเด็ด99นะครับขอตัวลาไปก่อนครับขอให้มีความสุขครับแล้วก็ดูบอลกันอย่างเพลิดเพลินครับในคืนนี้ครับถ้าบวกแล้วก็รู้จักเลิกกันบ้างนะครับแล้วก็พักไว้ต่อวันพรุ่งนี้ครับถ้าวันไหนที่เสียเนี่ยก็ให้หยุดนะครับแล้วก็ให้รอเล่นวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับอย่าไปเล่นบอลที่เราไม่รู้จักครับเพราะถ้าพลาดเนี่ยเราจะไม่สามารถแก้ได้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอฝากกันไว้เท่านี้ครับส่วนวันนี้ครับผมแอดมินลุงเบิร์กครับขอลาไปก่อนครับไปเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ